สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเย็นนะครับผม มาใหม่หนึ่งคันครับผม FC วีโก้ห้ามพลาดเลยนะครับผม เป็นเจ้าวีโก้ smartcad ยกสูงฟรีรันเนอร์นะครับ เครื่องยนต์ 2005 เลยนะครับ ขาวขาวอวบๆนะครับผมมาใหม่เลยนะครับ รถเพิ่งได้ตัวเข้ามาเลยนะครับผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย เพิ่งขัด เพิ่งมาถึงเลยนะครับผมน็อตไม่ขยับนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ เป็นวีโก้ smartcad 2005 นะครับผมคันนี้ตัว E นะครับ ตัว E นะครับผมตัวนี้วีโก้มันจะมี JEG นะครับผมแต่ตัวนี้จะเป็นตัว E ตัวกลางนะครับ ไปดูภายในกันบ้างครับผมนี่ ภายในก็สวยๆเลยนะครับนี่รถเพิ่งได้เข้ามาเลยนะครับ น็อตเดิมนะครับผมราคา 200,000กว่าๆนะ200,000กว่าๆนะครับรถเพิ่งได้เข้ามานะครับ ตัวนี้เป็นตัว VN นะครับ144แรงม้า ครับผมเดี๋ยวดูภายในกันบ้างครับ ภายในประมาณนี้นะครับ กระจกไฟฟ้านะ ไมล์170,000เองนะครับ เครื่องติดง่ายนะครับ รถเพิ่งเข้าศูนย์เลยนะครับนี่ รถเพิ่งเข้าศูนย์โตโยต้าเลยนะครับนี่รถเพิ่งเข้าศูนย์โตโยต้าเลยนะครับนี่ ไมล์170,000นะครับ ผมนี่จอเจอมีอะไรให้เล่นอ่ะเดี๋ยวมาดูเครื่องกันบ้างครับ ประมาณนี้ย้ำนะครับว่ารถยังไม่ล้างเลยเนี่ยฝุ่นยังเกาะเลยนะครับ คันหน้าเดิมครับ LR ครบ ครับเดิมโรงงานนะครับ แล้วก็ น็อตฝากระโปรงไม่มีการแกะเลยนะครับน็อตฝากระโปรงเดิมๆเลยนะครับ สีขาวนี่หารถเดิมนี่หายากนะครับ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ สีขาวนี่จะหาไม่กิน นี่ครับคอเดิมนะครับขอล้างความสะอาดก่อนนะครับก่อนจอดขายครับจะติดต่อมาได้ครับเบอร์โทร รถจอดที่ร้านเก่งรถบ้านจังหวัดนครพนมเบอร์โทร 065 536 417ครับผม มาดูได้ครับ